สวัสดีครับผม ADBANK นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ อันดับราคาพระเครื่องนะครับรายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาพระเครื่องในปัจจุบันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับเข้าสู่ อี พี ที่ แปดสิบเก้า ครับ อี พี นี้เราขอนำเสนอพระเครื่องของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อันนี้เป็นตอนที่สี่แล้วนะครับมีพระเครื่องอะไรบ้างไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับเหรียญปิดตาหลังรูปเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญปิดตาหลังรูปเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญบาทน้ำมนต์รุ่นงานวางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้อนวะ มีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับพระล่วงรัตนฤทธิ์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองห้าหนึ่งแปด เนื้อเงิน มีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายครับ รายการต่อไปครับเหรียญนั่งพานแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองห้าหนึ่งแปด เนื้อทองแดงมีการเช่าหาเป็นมืออยู่ที่หลักหมื่นปลายจนถึงหลักแสนครับ รายการต่อไปยังอยู่กับเหรียญนั่งพานแปดรอบนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนปลายจนถึงหลักล้านครับ รายการต่อไปครับยังอยู่กับเหรียญนั่งพานแปดรอบนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนอยู่ที่หลักล้านนะครับ รายการต่อไปครับเหรียญนั่งพานแปดรอบหลวงปู่ทิมเนื้อทองคำนะครับมีการเช่าหาเป็นอยู่ที่ห้าล้านจนถึงสิบล้านบาท รายการต่อไปครับเหรียญนาคปกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองห้าหนึ่งแปด เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับเหรียญนาคปกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองห้าหนึ่งแปด เนื้อทองคำมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักล้านเช่นกันครับ ก่อนจากกันไปนะครับต้องบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีราคากลางนะครับราคาทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจทั้งสองฝ่ายอาจมีข้อมูลผิดถูกยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้พระเครื่องรุ่นไหนเนื้ออะไรราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานรวบรวมข้อมูลแล้วทำการรีเสิร์ชข้อมูลมาตอบให้เพื่อนๆนะครับวันนี้ผม ADBANK ต้องขอจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ